ครับผมมาดูชมโดนฝนตกใส่กัน ไม่ได้ค่อยถ่ายงานพอดีโทรศัพท์ผมมีปัญหา
ค่ะ นี่หลวงตาทิพย์เนาะค่ะที่ผักสงฆ์บ้านเฮาเนาะค่ะท่านก็ได้มาร่วมอนุโมทนาอีกห้าร้อยบาทเนาะค่ะสำหรับหลวงตาทิพย์เนาะค่ะเพิ่นก็ได้มาบวชอยู่ทางที่พักสงฆ์บ้านเฮาไปเฮ็ดให้พระคุณเจ้าเฮาได้เพิ่มขึ้นอีกเนาะค่ะก็ถือว่าเป็นบุญบารมีของทางที่พักสงฆ์บ้านเฮาเนาะค่ะที่ได้มีพระคุณเจ้าได้มาจำพรรษาเนาะค่ะได้มาอยู่วัดอยู่ว่าให้ตอนนี้ก็ถือว่าสี่รูปแล้ว
เริ่มออกดอกมานะแต่ว่าฝนก็ตกเยอะเหมือนกัน จะมีต้นนี้นะครับผม แล้วก็ต้นนี้ต้นหนึ่งนะสองต้น แล้วก็ ต้นนี้ กิ่งไม่ค่อยสมบูรณ์ สองต้นแล้วก็ จะมีชั้นเดียวต้นนี้ต้นหนึ่ง เป็นสามต้นโคนใหญ่ดีนะโคนใหญ่ดี
วัดบางอยู่เนาะค่ะบางวัดก็มีแค่พระรูปเดียวนะคะเฒ่าๆเนาะค่ะมาอยู่
แล้วก็
วัดให้พี่น้องชาวบ้านเนาะค่ะเนาะหาผู้ที่บวชหาผู้ที่มาอยู่วัดให้ก็บ่มีได้ค่ะ
จะมี ต้นไหนล่ะ ที่ดูดอกสวยหน่อย ไม้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะเรื่องเรื่อง
ดังนั้นเนาะค่ะเฮามีพระคุณเจ้ามาอยู่ให้ก็ถือว่าเป็นบุญบารมีของบ้านเปื่อยแล้วเนาะค่ะเนาะตอนนี้ได้สี่รูปเนาะค่ะก็ถือว่าหลายแล้วใจค่ะตอนนี้เนาะค่ะเนาะบางวัดมันรูปเดียวที่ไปเห็นมาเนาะค่ะเพราะฉะนั้นเนาะค่ะเฮาก็จะได้
เรื่องโครงสร้างบางต้นนะบางต้น อืม แล้วก็ต้นนี้ต้นหนึ่งนะ อันนี้เป็นดอกซ้อน
อนุรักษ์วัดว่าเอาไว้เนาะค่ะ ค่ะก็อาศัย
อันนี้เป็นดอกสีส้มนะ
ชาวบ้านชาวบ้านก็อาศัยพระเนาะค่ะต่าง
สีส้ม นี่ต้นนี้
คนต่างคุณค่าอาศัยกันเนาะค่ะก็ขอ
หนึ่ง
อนุโมทนาที่
ต้น
บ้านเฮาเนาะค่ะ
สองต้นนี่นะหนึ่งต้น
ค่ะก็มี ของท่านผู้ซอยเปื่อยเนาะค่ะท่านก็ได้
สองต้นนี้ดอกสีส้มนะสีส้ม โคนใหญ่อันนี้สมบูรณ์สวยนะ
เอาซ่องเนาะค่ะสองร้อยซ่องเนาะค่ะส่งไปให้กับ น้องๆเรื่อยๆของท่านอีกเนาะค่ะเนาะทางสายของท่านผู้ซอยเปื่อยอีก
ต้นนี้ต้นนี้ครับผม สี่ต้นนี้รวมส่งสี่ร้อยนะครับผมที่ที่
สองร้อยซ่องเนาะค่ะเนาะก็ขอกราบอนุโมทนานำเด้อค่ะพี่น้องได้ออกซอยกันหลายเนาะค่ะที่นี่เนาะค่ะเนาะดังนั้นเนาะค่ะที่นี่เนาะค่ะก็ไปว่าว่ากันเนาะค่ะที่หน้าก็คงจะล้อมใส่ซุ้มประตูเนาะค่ะเนาะที่หน้าเฮาสิเฮ็ดใส่ซุ้มประตูเนาะค่ะแล้วก็ทางคุณแม่ละไมเนาะค่ะคุณบอกว่า
ให้ดูกัน อันนี้เรดดราก้อน ก็แวะมาประมาณนี้พอดีโทรศัพท์มีปัญหาไม่ได้ทำงานเลยก็ ตอนนี้พอใช้ได้ครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชม ในทางวัด
ช่วงสงกรานต์เนาะค่ะเพิ่นจะเฮ็ดผ้าป่า
มีบุญกฐิน กฐินสามัคคี
เพื่อที่จะวางศิลาฤกษ์ซุ้มประตูเนาะค่ะเนาะตามลาวเนาะค่ะสงกรานต์นี้เนาะค่ะ
วันที่หนึ่ง ครับผมก็
ยังบ่ได้สายของท่านก็คงจะบ่ต่ำกว่าหาหมื่นเนาะค่ะดังนั้นพี่น้องเฮาก็สิได้ซอยกันเนาะค่ะอีกสงกรานต์เนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะได้วางศิลาฤกษ์ซุ้มประตูเนาะค่ะเนาะ
ก็มาเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ